สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องน้องโอปอแฟมิลี่นะคะ นี่น้องซีมาจากบุรีรัมย์นะคะ มาเล่นกับน้องมูมูกับน้องภูผานะคะ ภูผานี้ น้องซีเลี้ยงมาแต่เด็กนะคะ ตั้งแต่อุ้ม ตัวเล็กๆ
ฮะ
แต่นี่ตัวโตแล้ว
ฮะ
มูมูไม่สนใจ
ให้มาหาช้าง ไปไหน
มาดูสวนผักนะคะที่บ้านพัทยานะคะ ของแม่ควานนะคะ มะนาวกำลังออกดอกนะคะ ก็จะมีพริก มีมะเขือเทศนะคะ บริเวณนี้ ก็จะมีมะละกอ ก็จะมีถั่วพูนะคะ ถั่วพูเพิ่งเก็บไป เมื่อคืนนะคะ ดกมากเลย กินกับส้มตำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วพู โอ้ยนั่งทับต้นไม้ นี่นะคะ นี่ เก็บไปเลยดีกว่า เดี๋ยวเขาจะแก่นะคะ เดี๋ยวเราจะกินไม่ได้ เก็บไปไว้ ข้างในมีอีก2ลูก เดี๋ยวแม่ควานจะพาไปดูนะคะ นี่ค่ะ นี่เก็บมาเลย ถ้าเราไม่เก็บเขาจะแก่นะคะ แล้วเราก็จะกินไม่ได้ ว่าเขาแก่แล้ว นี่นะคะ เก็บมาเลยเนี่ยไว้ให้เขาโตกัน มีเพื่อนอยู่ อันนี้จะเป็นต้นมะเขือเทศนะคะ เพาะไว้เขาก็จะขึ้น มีมะเขือ ก็ มะละกอนะคะ กินส้มตำกรอบมากค่ะ ขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่ายนี้ ป้าเขาให้มานะคะ ข้างบ้าน เขาแบ่งให้มาปลูกเนาะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นปุ๋ยขี้ช้างนะคะ ปุ๋ยหมัก ชั้นดีเลยค่ะ อันนี้บริเวณบ้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพริก สด โอ้ยพริกสุกแล้วเนาะตรงนี้ นะคะ มีไม่เยอะนะคะ ก่อนหน้านี้ พริกดกมาก อันนี้เขาสุกแล้วนะคะ แม่ควานก็ไม่ได้เก็บ ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พอกินได้ จะเป็น ฝั่งนู้นก็จะเป็นมะเขือนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูมะเขือยักษ์นะคะ มะเขือลูกใหญ่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเลย แล้วจะพาไปดู กล้วยของน้องช้างด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะปลูกถั่วพูด้วย เดี๋ยวพามาดูถั่วพูนะคะ นี่ค่ะเริ่มติดฝักแล้วนะคะเริ่มมีลูกแล้ว นี่นะคะที่คุณแม่ปลูกไว้ให้ตอนที่เด็กๆปิดเทอมนะคะไปรับแม่มาเนาะ แม่ก็จะปลูก ถั่วพูตรงนี้ให้นะคะ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นมะละกอนะคะกินก็เอาไว้กินสุกเนาะถ้ากินดิบไม่ทันก็เอาไว้กินสุกนะคะ นะคะ มีต้นมะละกอประมาณ 4-5 ต้นนะคะแต่ตอนนี้คือติดลูกประมาณ เริ่มติดลูก <coughs> ติดลูกแล้ว2ต้นแล้วก็เริ่มติดลูกอีก2ต้นนะคะ อีกต้นหนึ่งจะเป็นต้นกระเทย ส่วนเนี่ยเล็กๆ <coughs> โอ้ยขออภัยนะคะ นี่นะคะ โอ้ยดูน้องซี น้องซีเล่นกับน้องหมานะคะที่นู่น ดูมะละกอยักษ์ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยไปหาน้องซีเนาะ มะละกอยักษ์ พอดีแม่ควานรับน้องมาจากบุรีรัมย์นะคะ นี่ให้ดูมะเขือยักษ์นะคะ นี่นะคะลูกนี้นะคะใหญ่มากดูค่ะ ใหญ่กว่ามือแม่ควานอีกเนาะ นี่ค่ะ นี่ ใหญ่มากเลย มีอยู่หลายต้นนะคะ เนี่ยค่ะ ดูลูกเขาค่ะติดทุกต้นเลยนะคะนี่ค่ะ นี่อีกต้นหนึ่ง เยอะมาก เดี๋ยวเราจะพาไปดู คุณยายคำแพงกันนะคะ นี่ค่ะสวนผัก ทีนี้จะเป็นมะเขือตอแหลนะคะ นี่เลยค่ะ กินแทบไม่ทันนะคะมะเขือตอแหล แม่ควานก็ปลูกไว้หลายต้นนะคะเนี่ยค่ะ ด้วยความที่เราชอบกินผักนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู พี่ซีกันน้องซี เล่นกับน้องหมานะคะ เราไปดูยายคำแพงกัน เฮ้ยลงน้ำทำไมล่ะซีเอ้ย ดูพาหมาเล่นน้ำ นะคะ น้องอายุ13 ปีนะคะแต่น้องยังทำตัวเหมือนเด็กอยู่เลย ขึ้นมาลูกมันเปื้อนกางเกงแล้วน่ะเปื้อนเสื้อผ้า ดูสิพาหมาเล่นน้ำโคลน เฮ้ย โม กลับคืนมา ว้ายว้ายวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วสิ วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว โอ้ยหยุดหยุดหยุดอย่ากระโดดเปื้อนเปื้อน นั่นนะคะ
ไม่เห็นไหม
ฮะ
ไม่เห็นไหม
เห็นเลยลูก ไม่เห็นเลย ไม่รู้พ่อเก็บไว้ตรงไหน เล่นน้ำนะคะ แล้วเราก็โซ่แล้วนะคะ ครับ ฮะ
หินเนี่ย
หิน ทำไม
ใส่กระบองเพชร
แม่ก็เอาใส่อยู่ แต่ว่าเม็ดมันใหญ่มากเลยนะ
น้ำใส่ดิ
นี่คือคุณยายคำแพงนะคะยาย เห็นมายาย นี่นะคะ กลับบ้านไม่ได้เจอหลายวันเลย
มันกัดผาแม่
ไม่ลูกไม่กัดหรอกหยอกกัน นะคะยืนกินหญ้า ซีลองเข้าหายายสิลูกว่ายายจำน้องซีได้ไหม เดี๋ยว แม่ควานจะลองให้ น้องซีเข้าหาคุณยายนะคะว่า คุณยายจะจำน้องซีได้ไหม มู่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 อยู่วิ่งไปหาช้างนะ มาเบนมาเบนมา มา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  มา มาแล้วนะคะมามามา มายายมา มา มามา ซีลองจับหาคุณยายดูสิลูก คุณยายจำนายได้ไหม เอาสวัสดีครับยายก่อนสวัสดีครับยายก่อนลูก ครับดีๆสิสวยๆด้วย นี่เห็นไหมความผูกพันนะคะน้องซีเขาเคย จับเคยเลี้ยงเคยขี่นะคะ คุณยายมาก็หลายปีแล้วเนาะมาพัทยาทีไรก็มาหาแต่คุณยายนะคะ ขึ้นขี่ได้ ค่ะ น้องซีคิดถึงคุณยายไหมลูก
คิดถึงครับ
คิดถึงเนาะ เคยอยู่ด้วยกันนะคะ เนี่ยเพิ่งมาเจอกันนะคะ กี่เดือนแล้วกลับบ้าน2 เดือนถึงไหมลูก ประมาณ2 เดือนนะคะกลับบ้านคุณยายก็ ยัง ใครน่าก็น่าจะจำได้เนาะ ว่าจะเอาเข้ากกหลักนะคะ แต่ว่าหาที่หมุนสเกิลไม่เจอไม่รู้พ่อควานเอาไว้ตรงไหน พ่อนกไว้ตรงไหนยังไม่รู้เลยยังหาไม่เจอก็ เดี๋ยวรอพ่อนกมาก่อน ว่าจะพาน้องซีขี่กินหญ้านะคะแถวนี้นี่เองตอนเย็นเนาะ หาที่หมุนสเกิลไม่เจอนะคะ เสียดายมากเลย แต่ว่าสับปะรดเขานะคะนี่ค่ะไม่กินเลย ยายทำไมไม่กินสับปะรดรู้ไหมมันเอาลำบากนะยาย ถ้าซื้อก็แพงนะยายนะ นะคะสับปะรดยังเหลือเพียบเลย เมื่อเช้าก็พาน้องซีไปเอานะคะ ไปตัดต้นสับปะรด ใช้งานลูกเลย
ไม่ดูดินติดหูเต็มเลย
ฮะ
ดินเกาะกับหูอ่ะ
ก็ยายเขาเล่นน้ำโคลนไงลูก เวลาเขาร้อนอะ ยังตีหางใส่อยู่ใช่ไหม
ใช่
นี่คือเขายังตีหางใส่อยู่นะคะ
มีหางสีขาวแล้ว
ฮะ
มีหางสีขาวแล้ว
หางสีขาวเพียบเลย
อ๋อ
คุณยายก็จะเชื่อฟังน้องซีนะคะเพราะว่าเขาเคยอยู่ด้วยกันมาก่อน อยู่กับแม่ก็ตีหางเหมือนกัน อันนี้คือสับปะรดนะคะสับปะรดที่เขากินยังไม่หมดเลย เดินไปเดินมา มีการจะทักทายพี่ซีนะคะน้องซี
ไม่รู้ไปเล่นน้ำมา
นี่คือน้องหมา ฮะ
ไปเล่นน้ำมา
ไปเล่นน้ำชอบ เช้ามาก็ลงเล่นน้ำก่อนเลย เนี่ยสองเกลอ ซีคิดถึงยายไหมลูก
คิดถึงครับ
น้องซันล่ะน้องแซนล่ะ
ถึง
คิดถึง เดี๋ยวปิดเทอมเดี๋ยวแม่จะพาไปรับน้องๆมาพัทยานะ เนี่ยค่ะ คือ ลงมาช่วยพ่อนะคะช่วยพ่อนก พ่อนกมีลูกชาย3 คนเนาะพี่ซีเป็นคนโตนะคะแต่ว่าจับน้อง จับช้างได้นะคะจับแม่ ไพลิน จับยายคำแพงได้นะคะช่วยพ่อ ช่วยเกี่ยวหญ้าช่วยอะไรก็ยังดีนะคะ ก็คือให้เขาควบคู่กับการเรียนนะคะ เด็กสมัยนี้ก็เนาะมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ต้องช่วยกันนะคะถึงจะอยู่รอด น้องซีเขาผูกพันกับช้างนะคะเพราะว่าเขาเกิดมาเขาก็อยู่กับช้างแล้วนะคะ ซีเกิดที่ไหนนะลูก
วันไหน
จำได้ไหม ซีก็เกิดอยู่นี่เลยอยู่ที่โรงพยาบาลสิริกิติ์นะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ นะคะอยู่ที่กิโล10นะคะ น้องเกิดที่นี่นะคะ เกิดที่นี่โตที่นี่นะคะเพิ่งกลับไปอยู่บ้านเมื่อไม่กี่ปีนี่เอง นั่งดูคุณยายกินหญ้า สมุนก็อยู่นะคะน้องหมาของเรา เนี่ยค่ะ ผาไปไหนมาไหนด้วยตลอดเลย เนี่ยค่ะ คลิปนี้ก็พามาดูความน่ารักนะคะ ของช้างกับคนนะคะ มูพี่ซีไปแล้วมูผา เรียกไปดิ <laughs> เอาจะเชื่อฟังไหม ไม่ไปซีไม่ไปซี เรียกผาซี ซีเรียกผาถึงไปลูก <laughs> ก็โดน ผาผา <coughs> ผาผาพี่ซีเรียก <coughs> ผาผา พี่ซีเรียกพี่ซีเรียก ผาผา นู่นนู่นพี่ซีเรียกซีเรียกแล้วแล้วไปแล้วไปแล้วแล้ว
หมูผา
ไปแล้วแล้วแล้ว
ผาผา
พี่ซีเรียกพี่ซีเรียก
ฮะ
ผาผาผาเรียกอย่างเงี้ยลูกผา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 
ผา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  ผา
<laughs> เอาไปเร็วเร็ว
มานี่
เอาไม่ไปเรียกเลยผาผาลูก
ผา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  ผา
<laughs> อ่ะ ยังงง
กัดกัน
ลองเรียกมูมูดิ อ่ะเราเดี๋ยวแม่เรียกนะเดี๋ยวแม่เรียกนะเป็นไง ไม่ต้องเรียกหรอกแม่เดินไปก็ไปตามแม่แล้วเนี่ย หนามาแล้ว น้ำเย็นไหมสี
เย็น ไปด้วย
มาเร็ว ไปเลยไปเล่นกับพี่ซี ไปเล่นกับพี่ซีไป ไปเล่นกับพี่ซีนะ พี่ซีลงเล่นน้ำแล้ว โอ้นั่งมอง ซีงวดนี้ไม่ลงอะซี
เล่นอิ่มแล้ว
เออเลยนั่งมองอะ ไม่เล่นแล้วคราวเนี้ย มู มูไปเล่นกับพี่ซีสิ มู <laughs> ครับเอา นะคะภูผาอยู่นู่นนะคะ <laughs>
โม่
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ